สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนจ้าพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินจ้าพี่น้องจ้า น้ำยากะทิปลานิล เฮาก็สิใส่ก้อนเลือดนำจ้าพี่น้อง ก็สิมีตีนไก่นำจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ เลยจ้า เฮ็ดเองเนาะจ้าพี่น้อง นี่ผักเฮา ผักเฮาก็สิมีผักสะระแหน่ มีถั่วงอก มีหลายผักอยู่ ผักชีลาวอิหยังเลยจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ขนมจีน เข่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมคลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บางเทื่อก็ถ่ายคลิปก็บ่ทันได้จบก็ตัดไปเองพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ นี่จ้ะ ใส่ลงไปหลายๆ มาแซ่บๆ นำกันจ้า เฮ็ดมื้อคืนนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็แบ่งไว้ ผักก็ใส่ถุงไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง ตักใส่ก่อน